ทำไมคนถึงชอบพระพุทธเจ้าคลั่งไคล้พระพุทธเจ้ากันเสียเหลือเกินครับ พระพุทธเจ้าหรือชากะหรือสักยมุนีหนึ่งในตัวตึงของการ์ตูนมหาศึกคนชนเทพ เรียกว่าเป็นตัวละครที่คนชอบคลั่งไคล้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะ ลองมาไล่เรียงดูครับว่ามีเหตุผลไหนกันบ้างครับ ที่แฟนๆการ์ตูนเนี่ยชอบชายผู้เกิดมาในฐานะเจ้าชายแล้วก็ตายอย่างเทพคนนี้ครับ เหตุผลเบื้องต้นเลยต้องบอกว่าก็ด้วยความที่เป็นชากะเป็นสักยมุนีนะครับ เป็นสิ่งที่คนเรามีความคุ้นเคยฝังรากลึกกันมาอย่างยาวนานแล้วครับ เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจ เป็นสิ่งที่มันอยู่ในความรู้สึกอยู่ในสมองอยู่ในหัวใจกันมาตั้งแต่เด็กครับผมจากการที่เราเนี่ยเรียนพระพุทธศาสนาเลยแหละ เราก็จะเคยได้ยินเรื่องราวประวัติของพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับแบบเป็นคนที่น่ายกย่องนะครับ อยากจะให้มนุษย์เนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองนะ มีความเมตตาเผื่อแผ่ มีคำสอนดีๆ มากมายหลายต่อหลายแง่มุมเลยนะ แล้วพอมีการดัดแปลงตัวละครที่เรามีความรู้สึกเคารพเทิดทูนเป็นเปรียบเสมือนเทพเนี่ยเอามาดัดแปลงมาเป็นตัวละครในการ์ตูนเอามาต่อสู้อะไรแบบนี้ครับเฮ้ยมันดูว้าวนะ มันดูว้าวมันดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีครับ เพราะว่าพื้นเพเดิมเลยเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เป็นนักต่อสู้เลยใช่ไหมตามประวัติศาสตร์จริงนะ แต่พอมีการดัดแปลงมาเจอพระพุทธเจ้าในฐานะนักสู้เนี่ยคนก็ให้ความสนใจมันก็มีความว้าวครับว่าเฮ้ยพระพุทธเจ้านะชากะมาต่อสู้มาเป็นนักสู้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ คนเขาก็รอดูนะแค่ไอเดียดีก็ขายแล้วนะ และ character ของพระพุทธเจ้านี่เรียกว่าทรงพระองค์พระเฟียพระฟ้าวทรงพระเท่โดนใจวัยรุ่นมากเลยครับ ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับการกินขนมแบบสบายใจอ่ะ <laughs> อารมณ์แบบมีความรักสันโดษเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ เป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใครครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเทพแต่ก็ไม่ได้ชอบเทพอะไรกันสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ พระองค์ก็ยังคงเห็นใจมนุษย์อยู่เคียงข้างมนุษย์เสมอมาครับ แต่ character พระพุทธเจ้านี่คือเท่มากนะ จีวงจีวรไม่ใส่ไม่ใส่ตะบงไม่ใส่อะไรทั้งนั้นครับ หัวเหอก็ไม่โกนนะครับ มาเป็น character แบบวัยรุ่นเฟี้ยวๆดีๆนี่เองนะ ใส่แว่นแฟชั่นด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> ไม่เท่ตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลย พระองค์อยู่เคียงข้างมนุษย์และต้องบอกครับว่าพระพุทธเจ้านี่แหละครับ ที่ทำให้มนุษย์นั้นสามารถต่อกรกับเทพได้อย่างสูสีอย่างที่เราเห็นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเดิมทีมนุษย์สู้เทพไม่ได้หรอกนะครับ อาวุธธรรมดาทั่วไปไปต่อสู้กับเทพไปโจมตีกับเทพอะไรมันไม่ได้นะผม แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทำเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการกระทำที่หักหลังเทพเหมือนกันครับ อยู่เคียงข้างมนุษย์ด้วยการบอกวิธีให้มนุษย์เนี่ยต่อสู้กับเทพได้ด้วยการใช้ก่อรูปเทพสัตตานะครับ เป็นการเดิมพันชีวิตของพวกวาลคิรีนั้นมาต่อสู้กับเทพนะครับทำให้อาวุธของเหล่ามนุษย์เนี่ยสามารถที่จะทำลายเทพได้ถึงขั้นฆ่าเทพได้นะครับ เรียกว่าเป็นการกระทำแบบครั้งใหญ่หลวงของพระพุทธเจ้ามากเลยนะ เองเป็นการหักหลังเหล่าบรรดาทวยเทพดีๆนี่เองนะครับเหล่าบรรดาทวยเทพนี่หัวร้อนกันยกใหญ่นะและพอถึงคิวต่อสู้ของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยแทนที่พระพุทธเจ้าจะต่อสู้ในฐานะทวยเทพครับกลับกลายเป็นว่าพระพุทธเจ้านั้นย้ายมาอยู่ฝั่งมนุษย์กันซะอย่างนั้นเลยครับย้ายกันแบบงงๆเลยครับแล้วก็มาต่อสู้เพื่อปกป้องมวลมนุษย์นะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ได้ใจมากๆครับแล้วเรื่องการเล่าย้อนประวัติของพระพุทธเจ้าในการ์ตูนเรื่องนี้ก็อ่าผมว่าเป็นอะไรที่สนุกดีเพลินๆดีนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันน่าเบื่ออะไรแบบนี้ครับคือถึงแม้ว่าจะมีการหยิบยกตามประวัติศาสตร์จริงมาบ้างครับผมแต่มันก็เอามาดัดแปลงให้เหมาะสมกับการเป็นการ์ตูนนะครับก็เล่ากันแบบสั้นๆไม่ได้ไปลงลึกรายละเอียดอะไรมากสักเท่าไหร่ครับก็ยังเน้นไปที่การเล่าเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงอยู่นั่นเองครับและในตอนที่ต่อสู้กับซีโร่นี่ก็ต้องบอกว่าก็ยังคงทรงพระมีความเมตตาพระเป็นล้นพ้นให้กับฝ่ายศัตรูเสียด้วยซ้ำไปครับสู้กับซีโร่แต่ก็ยังเมตตาซีโร่ยังมีความหวังดีต่อซีโร่อะไรแบบนี้ครับแหมวันนี้ราชาศัพท์นี่มาเยอะเหลือเกินแล้วกูพูดมั่วด้วย <laughs> พระทรงพระเมตตาเป็นล้นพ้นราชาศัพท์เลยกูเนี่ย <laughs> แม่งต่อสู้กับศัตรูโดยที่ไม่ได้มีความเครียดแค้นศัตรูกันสักขนาดนั้นครับสมแล้วนะครับที่เป็นพระพุทธเจ้าครับและอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเลยสำหรับพากย์ไทยนะครับคนที่ให้เสียงพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับพี่จูนนะครับที่เป็นผู้ให้เสียงลูฟี่ด้วยนะครับก็คือเราจะได้ยินเสียงลูฟี่นะครับออกจากปากพระพุทธเจ้านั่นเองครับมันก็กลายเป็นเสียงที่คุ้นเคยเป็นเสียงที่แฟนการ์ตูนนั้นชอบแล้วก็หลงไหลกันมาอย่างยาวนานเป็นสิบปีอยู่แล้วนะครับก็เป็นการเพิ่มอรรถรสเพิ่มความน่าหลงไหลให้กับตัวละครตัวนี้มากขึ้นไปอีกนะและนะครับว่าเรื่องความเก่งเรื่องความแข็งแกร่งนั้นครับพระพุทธเจ้านี่ก็สุดยอดจริงๆครับมีสไตล์การต่อสู้มีลูกเล่นที่หลากหลายครับแหมเรียกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะผม แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วในการ์ตูนเนี่ยสลัดภาพลักษณ์ความเป็นพระพุทธเจ้าซะหมดสิ้นเลยนะครับสไตล์การต่อสู้นั้นก็คือแบบนักสู้ตัวเก่งตัวตึงดีๆนี่เองนะแล้วพลังความสามารถอะไรก็มีความโกงในตัวด้วยครับเรียกว่าคู่ต่อสู้เองเนี่ยพอได้รู้ความสามารถของพระพุทธเจ้านี่ยังร้องตะโกนโหวกเวกโวยวายเลยครับว่าทำไมความสามารถของพระพุทธเจ้ามันโกงจังเลยนะผม <laughs> เออโกงจริงนะถามว่าโกงแบบไหนบ้างครับมองเห็นอนาคตได้โกงไหมล่ะ อาวุธของพระพุทธเจ้าเองเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างได้เรียกว่าไงอารมณ์ประมาณว่าเปลี่ยนรูปร่างได้ตามสถานการณ์ตามความรู้สึกณเวลานั้นนะครับ อาวุธนี่ยังเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นี่ก็โกงเหมือนกันนะและแน่นอนครับว่าในเรื่องของการต่อสู้ครับตัวพระพุทธเจ้าเองก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างสง่าผ่าเผยครับเป็นศึกที่ ต่อสู้ได้แบบมันๆเดือดๆเลยครับต่อสู้กันนานเหมือนกันนะสำหรับคู่ต่อสู้ของพระพุทธเจ้าครับก็มีการหักมุมมีสิ่งที่คาดไม่ถึงนั้นสอดแทรกอยู่ครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่แบบมันตึงเครียดนะผมมีสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงครับแต่พระพุทธเจ้าก็สามารถเอาชนะศึกอันแสนยากลำบากนี้ได้นะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนถึงชอบพระพุทธเจ้านั่นเองนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ